โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น Keera กันนะครับ ผมจะมาสอน step การเล่นการ combo แล้วก็การเดินเกมเลยนะครับผม
ของแม่
อย่างแรกเลย combo basic นะครับ กด หนึ่ง กด สอง ตี สาม ที แล้วก็กด หนึ่ง ย้ำนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo พื้นฐานนะครับ
ซ่อนนะ
ต่อไปเป็นการเล่นแบบ full combo นะครับผม full combo ก็กด ulti ก่อนนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับเหยียบหนึ่ง skill สองตีตีตี ulti หมดก็อีกรอบนึงนะครับ คือเราจะมีอีกเซตหนึ่งนะ ถ้า ulti เราหมด คือถ้า ulti เราหมดเนี่ย skill หนึ่งกับ skill สองเราจะรี cooldown นะครับ เราสามารถเหยียบได้สองเซตนะ ส่วนอีก step การเล่นหนึ่งก็เอาไว้เล่นกับ ulti นะครับ step นี้ผมจะใช้บ่อยเนาะ ส่วนว่า roam กับ carry เขาอยู่ใกล้กันเนาะ แล้วก็ทำเป็นว่าเราโดด roam นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนมาโดด carry ประมาณนี้นะครับ ก็คือเล่นกับหลอด ulti นะครับ เวลาหลอด ulti เราก็จะหมดนะ
เจ้าซ่อนนะ
มาเดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดลูก cooldown นะ ปุ๊บหลอด ulti เราก็จะหมดละเขาอยู่ใกล้กันอย่างนี้ ปุ๊บเหยียบหนึ่งสอง ปุ๊บ
ขอกอดหน่อย
เห็นไหมครับ เรากดหนึ่งสองใส่โรมมิ่งแล้วก็กดหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หันไปโดดใส่ carry อะไรประมาณนี้นะ
นะ
หรือถ้าศัตรูมันอยู่ระยะใกล้ประมาณนี้นะ แล้วก็สามารถจ่ายหมดหน้าตักได้เลยนะครับ ปุ๊บ
จะไปไหน
ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ ถ้าหลอด ulti แล้วก็จะหมด แล้วก็จะสามารถเล่นได้หลายรูปแบบเลยนะ มันก็สามารถเอาประยุกต์ใช้ได้หลาย combo นะครับ เนี่ยสมมติว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ ผมแบบ carry เขาอยู่ไกลเนาะเราก็ต่อระยะได้นะครับ
ไม่ต้องตกใจ
ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูเกมจริงกันได้เลยครับ เริ่มเกมมาก็อัพ skill หนึ่งก่อนเลยนะครับ เกมนี้ผมจะไปจบเลน carry นะ มาฟ้าเกิดก็เหยียบหนึ่งไปพร้อมกับกด punish เลยนะครับผม ถ้าเรามั่นใจว่า roam ทีมเขาจะไม่มานะ ถ้าไม่มั่นใจก็ลากมาเข้าพุ่มก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ roam เขาโผล่กลางแล้วเราก็สามารถกด punish ได้เลย ส่วนตอนนี้ผมก็กดมาใน rank ประมาณ ยี่สิบหก ดาวนะครับ ใครที่กำลังจะเติมเกม ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ มีเกมยอดฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ rov แม้กระทั่งบัตรเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเหมือนกัน บริการไว สะดวกปลอดภัย คุ้มค่า ต้องเว็บเติมเกมขั้นเทพเท่านั้นครับ
คิดถึงเสียงอาย
ส่วนเกมนี้ timing ผมจบเลนล่างนะครับ จบที่เลน carry แล้วก็พยายามรักษา timing ของเรานะครับ ถ้าเราจบเลนล่างแล้วก็ ฟาร์มจบเลน carry เสมอนะครับ เวลาจบเลนบนก็เล่นให้จบเลนบนนะ พยายามรักษา timing ไว้ตลอดนะครับ ส่วนเกมนี้ป่าเขาเป็นเอนโซนะครับ แต่เอนโซก็น่าจะจบบนเริ่ม blue เนาะ ถ้าเราตีมังกรเลนล่างเสร็จเราก็จะสามารถเวท blue เอนโซได้นะครับ เพราะว่าเอนโซก็น่าจะไปเอา dark ข้างบน เหยียบตัวโลก่อนได้เลยนะครับเพราะกด skill สองมาแล้ว
ตัวจริงกัน
เล่นให้เขาเจ็บก็พอแล้วนะครับ เขาจะไม่มีเลือดเล่นมังกรเนาะ เอามวยให้เจ็บครับ สี่สิบเปอร์ครับผมมวย โอเค ประมาณนี้นะครับ เล่นให้เขาเจ็บก็พอละ เดี๋ยวมังกรจะเกิดอีก ยี่สิบ วินะครับ เดี๋ยวไปเล่นเลนล่างต่อเลย โตโร่เขาเพิ่งเกิดนะครับเราสามารถได้เลนล่างได้เลย creep เราจะเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวรอ creep เข้านะครับเขายังไม่เห็นผมนะ
อยากรู้
อ่าเหยียบโดนอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผม
ต่อจาก
ได้ไหมโอเคครับได้เอลสูมาอย่างนี้เราได้มังกรแน่ๆนะ โอ้เอนโซเขาโผล่บนแล้วครับถ้าเขาโผล่บนอย่างนี้เนี่ยเราตีมังกรเสร็จแล้วก็ไหลเข้า blue เขาต่อเลยนะ ไหลเข้า blue ต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรอดูได้ว่าลงกับ carry เขาหายไปไหนนะเผื่อเขาจะดักพุ่ม blue ถ้าไม่มีแล้วก็ตี blue ได้เลยนะครับเมื่อกี้ลม carry เขาหายนะผมกลัวเขาจะดักพุ่ม blue นะครับแต่น่าจะไม่มีแล้ว โอเคเราเลี้ยวได้ไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเอา blue บ้านก็ได้ เอนโซเขาหายนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขามา invade blue ผมหรือเปล่า โอเค blue ผมยังอยู่ครับเทรเราโซนให้อยู่นะเมื่อกี้ก่อนจะขึ้นบนนะ เหมือนเดิมครับแล้วก็ฟาร์มตาม timing ของเราเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ ฟาร์ม blue จบล่างตีมังกรแล้วก็กลับมาฟาร์ม blue จบล่างทำแบบนี้วนๆไปนะครับเราจะได้ไม่เสีย timing นะครับผม
โจมตี เอลสุ
โอ้ carry
เกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่มันยิ่งใหญ่
carry ผมโดนวะ น่าจะรอดยากนะครับอย่างนี้เรียบร้อย
นั้นหรอก ข้าฆ่าทิ้งไปหมด
เพื่อนจะเล่นนะเดี๋ยวเรารอดูนะครับผมถ้าเพื่อนเล่นแล้วก็กด ulti วิ่งไปเลยนะ กด ulti เลยนะครับ
กำลังไปหา
ผมจะกดหนึ่ง auto เลยนะมันจะเหยียบตัวบางให้นะครับปึ๊บ กดสองครับผมรอเกต ulti หมดนะ โอเคได้มาสองนะครับไฟนี้
ขอกอดหน่อย
น่าจะโลต่อได้ โอ้โหไม่ล่วงอะ ล่วงปะ โอเคครับได้ตัวโล่เราเรียกเราสุดจัดเอ้ยอย่างนี้เหยียบถึงครับ
จริงกันนะ
เรียบร้อยเอลสูเขาเข้าระยะโดดเราพอดีเลยนะเมื่อกี้ ตีปูดูดเลือดครับ เฮ้ยยีน่ามากดสองโลครับผม เราตามได้นะครับเราเบียนตินะ
หน่อย
ไล่ได้เลยเมื่อกี้เขา combo ผมไปแล้วเหลือแค่ ulti อุ้ยผักวืด นั่นยาวยีน่าได้นะครับรอนตีเราจะหมดแล้วขอเหยียบโดนอะ โอเคได้ยีน่าครับแต่ผมก็รอดยากเหมือนกันโอ้โหรับป้อมไปสองสามเมตรนะ
อันไหนตัวจริงกันนะ แกะคีร่าเป็นของข้า
เดี๋ยวตี buff ฟ้าเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเล่นข้างบนต่อเลยนะครับเพราะว่าทีมเขานี่สลับแล้วเอา carry มาอยู่ข้างบนแล้วนะครับ โหข้างล่างผมแวนล่วงไปแล้ว
อันไหนตัวจริงกันนะ
เฮ้ยฉี่ผมยังไงในป้อมเลยเหรอ โอ้แลกไปนะครับแลกเอลสูไป อย่างนี้เราน่าจะได้ป้อมบนนะครับยีน่าเขาโผล่ล่างละ ล่างมีสองตัวสามตัวเอนโซโผล่กลาง mage เขาก็น่าจะอยู่ล่างนะเมื่อกี้ล่าสุดโอเคล่างสี่ตัวครับนี้เราได้ป้อมบนฟรี เดี๋ยวทำ wave บนไว้อีก wave หนึ่งนะครับ ตอนนี้เอลสูเกิดแล้วนะ เราทำ wave เสร็จแล้วก็ถอยได้เลยนะครับ เราไม่สามารถตีต่อได้ละเพราะเอลสูเขาเพิ่งเกิด พยายามทำ wave ก่อนบวกเสมอนะครับ มันจะทำให้เราทำอะไรง่ายขึ้นเนาะ เวลาชนะ fight แล้วก็จะได้ป้อมมาด้วยนะครับ หาเหยียบได้นะตัวหนึ่ง
อันไหนตัวจริงกันนะ
อุ้ยเหยียบไปถึง เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ combo ที่ประยุกต์ใช้ตอนสอนต้นคลิปเลยนะ รอเหยียบครับผมนั่งเหยียบได้สักตัวหนึ่ง เหยียบได้ยีน่าครับ โอเค ได้มาสองนะ ถือว่าคุ้มนะครับ พอชนะ fight แล้วก็ไหลไปเอา object ต่อเลยนะครับ มันจะทำให้ทีมเราเนี่ยได้เปรียบมากยิ่งขึ้นเนาะ
ซ่อนนะ ไม่ต้องตกใจ
เกมนำแล้วก็พยายามตัด object ตัดทรัพยากรในป่าเขาเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้ป่าทีมเขาเนี่ยเล่นยากแล้วก็จนนะ การเงินในทีมเขานะครับ หนีได้ป้อมกลางฟรีนะครับ มีแค่ตัวโล่นะ เล่นป่าก็ไม่มีอะไรยากนะครับ พยายามรักษา timing ของตัวเองเก็บ object เยอะๆนะครับผม ถ้าเรารักษา timing ของตัวเองไว้เนี่ย การเงินเราก็จะคงที่นะ late game ถ้าเราเล่นเป็นคีล่าเป็นเอรันดอร์เป็นอ้อยนะคอสอะไรพวกนี้นะครับ ตัวมันไวเนาะเราก็สามารถไปแยกดันแทน offlane ได้เลยนะครับแล้วให้ offlane มา gank เนาะ
อันไหนตัว
อย่างเช่นถ้า offlane เราเป็นฟอร์เรนอะไรพวกนี้นะครับที่แบบมันเติมช้าๆเนาะถ้าเราเล่นเป็นอ้อยพวกนาคอสอะไรพวกนี้แล้วก็สามารถไปแยกดันแทนฟอร์เรนได้นะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเราทำ
กำลัง
wave เสร็จแล้วก็มาเติมไวกว่าฟอร์เรนแน่ๆนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะบวกเนี่ยพยายามทำ creep lane ไวสูงๆนะครับ อันนี้นี่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับเกม rov นะ ถ้าเราชนะ fight เนี่ยแล้วก็จะมี creep ขึ้นบ้านนะครับผม ถ้าเราแพ้ fight เนี่ย creep เราก็จะสูงนะครับ เขาก็จะไม่สามารถดัน creep มาจบบ้านเราได้นะครับ แล้วก็จะเกิดทันพอดีนะ อย่างน้อยถ้าเราแพ้ fight เนี่ยแต่ creep lane เราสูงมันก็จะสามารถช่วยดึงเวลาให้เราได้นะครับ โอ้โห แต่ว่าเพื่อนเราไปแล้ว เผลอเดียวคือแบบเพื่อนเราแบบ
ซ่อน
ถอนป้อมยับเลยนะตอนเนี้ย จบได้เลยไหมเนี่ย creep กลางเรามาอยู่นะ เรามีสอง wave นะครับ wave กลางกับ wave บน นี่ได้ป้อมบนนะครับ เหยียบยีน่าได้ หนีล่วงครับ โดนไปเต็มๆเลยนะยีน่าอุ้ยโหคาเอลสุสวยมาก
ไม่ต้อง
จบมาได้นะครับ แวนเราเจ็บนะ wave แล้วก็เหลือแค่ตัวเดียวด้วย fight หน้าได้จบได้นะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ถ้าข้าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
เพื่อนเราเหมือนจะเล่นนะครับ กด ulti เลยนะ
หายนะ
อ่าอย่ามวยได้ครับมวยก็แพงไว้นะครับ โอเค ได้มวยมานะ ได้ลงเขาต่อด้วย ปึ๊บ โอเค มุมเมื่อกี้เนี่ยถ้าเขาอยู่ใกล้กำแพงเนี่ยพยายามแบบเหยียบแล้วก็แดนเข้ามาในกำแพงนะครับ เห็นไหมว่าเมื่อกี้มวยเนี่ย กด ulti หรือว่ากด skill หนึ่งงานผมเนี่ยมันจะติดกำแพงหมดเลยนะครับ ผมจะไม่โดน damage นะ dark แปดนาทีขึ้นพอดีนะครับ เดี๋ยวเราตี dark เสร็จแล้วก็น่าจะรวมจบได้แล้วนะครับ เพราะว่าเงินเรานำแล้ว เดี๋ยวตี blue buff เสร็จแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ
ออกมาแล้ว
อย่าคิดจะไปไหน กำลังไปหานะ
อ่ามวยเขาลอดยากนะอย่างงี้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไล่ตัวโล่ไปก่อนนะ เอาให้เจ็บก็พอแล้วนะครับ เว้ยโดนเกี่ยว เรามี wave กลางอยู่นะครับ wave หนึ่ง ยืนขู่นะไม่ให้เขามาเคลียร์ creep นะครับ
ซ่อนนะ
ปึ๊บ ต่อยก็พอแล้วนะครับยิงสองสามทีแล้วก็ออกมานะเดี๋ยวผมรอตีแต่ป้อมนะ
ไม่ต้องตกใจ
อุ้ยอุ้ยโดนยก ตีแต่บ้านเขาจังหวะนี้ผมตีแต่บ้านละ โอเค จี จี ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่น keera สเต็ปการเล่นการ combo แล้วก็การเดินเกมนะครับผมหวังว่าคนดูจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ